ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ หลักๆทองคำฟื้นขึ้นได้เมื่อวานนี้จากแรงหนุนหลายๆปัจจัยค่ะ เรื่องแรกที่ช่วยหนุนทองคำจะเป็นแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดกังวลเกี่ยวกับหลายๆประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนนะคะ หลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาระบุชัดเจนว่ายังมีความเสี่ยงในการเกิดสงครามนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยไม่ควรจะประเมินความเสี่ยงนี้ต่ำเกินไป นอกจากนี้ค่ะสหภาพยุโรปเตรียมที่จะกำหนดมาตรการคว่ำบาตรรอบที่ หก ต่อรัสเซียในเร็วๆนี้นะคะ ปัจจัยนี้กระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย อีกหนึ่งจุดค่ะก็คือตลาดยังคงกังวลนะคะว่ามาตรการที่เข้มงวดในการยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ของจีนเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจจีนชะลอตัว ซึ่งอาจจะกระทบต่อเนื่องมาถึงเศรษฐกิจโลกนะคะ มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาก็จริงจนกระทั่งทองคำดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ แต่หลักๆแล้วทองคำยังดีดตัวได้ในกรอบจำกัดเท่านั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าพอทองคำดีดขึ้นไปหาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ก็เกิดการปรับตัวลดลงมา ณ ขณะนี้กลับมาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ จุดหนึ่งที่ยังกดดันทองคำต่อเนื่องก็คือการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ เพราะว่าดัชนีดอลลาร์ล่าสุดเช้านี้ก็เพิ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สอง ปีครั้งใหม่นะคะ จากแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวนะคะ ถือว่ายังเป็นปัจจัยหลักที่หนุนดอลลาร์ บวกรวมกับโฟลว์สินทรัพย์ปลอดภัยก็ไหลเข้าดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจัยเหล่านี้เองก็เลยเป็นปัจจัยที่สกัดช่วงบวกของทองคำเอาไว้อยู่นะคะ ณ ขณะนี้ทองคำก็เลยเคลื่อนไหวในลักษณะของการออกข้างนะคะ เพื่อรอดูทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยมีกรอบล่างอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce และกรอบแนวต้านด้านบนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ถ้าหากว่ามีการ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่ง ราคาจะมี direction ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นเท่ากับว่าถ้าทองคำค่ะอ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ยังมีโอกาสที่ทองคำจะดีดตัวทดสอบกรอบด้านบน โดยมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะคะ ถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็น high เดิมของเมื่อคืนนี้ได้ เชื่อได้ว่าทิศทางทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อค่ะ กลับกันถ้าหากว่าแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เอาไม่อยู่นะคะ เชื่อได้ว่าทองคำเข้าสู่ช่วงของการปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่ง นั่นเท่ากับว่า upside corrective การดีดตัวในในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะจบไปแล้วที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นนักลงทุนในช่วงวันนี้นะคะ อาจจะต้องลงทุนในระยะสั้นๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็รอการ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ใครที่มีสถานะขายเอาไว้ หรือต้องการเข้าซื้ออาจจะแบ่งไม้เบาๆไม้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตในการเข้าซื้อนะคะ แต่ถ้าหากว่าทองคำหลุดแรงลงแรงนะคะ หลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนนะคะ เพื่อรอดูแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยู เอส ดี ounce นะคะ กลับกันการดีดตัวขึ้น ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดี ounce แนะนำแบ่งขายออกมาเป็นระยะเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ยกเว้นว่าทองคำสามารถทะลุผ่านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ไปได้ ก็ชะลอการขายออกไปค่ะ ไปรอดูบริเวณแนวต้านถัดไปนะคะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ยู เอส ดี ounce ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาทิเช่นสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายนะคะ นอกจากนี้นักลงทุนควรจะติดตามการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์ รวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ เพื่อประกอบการลงทุนทองคำเพิ่มเติมค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น เก้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำนะคะ รวมถึงใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศ ก็สามารถเข้ามาเปิดพอร์ตกับ YLG Futures ได้ เพราะว่าเรามีการร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group นะคะ ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่สุดในโลกค่ะ เพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนไทยที่ต้องการเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ